สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับฟอร์ดช้างนุ้ยนะคะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงนะคะ วันนี้นะคะนุ้ยจะพามาดูเจ้าตัวกระบะนะคะ เป็นกระบะพื้นเรียบนะคะ เป็นตัวหรือเรียกอีกแบบหนึ่งว่า Short Wheelbase นะคะ ก่อนจะไปดูกันนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะคะ ช่องฟอร์ดช้างนุ้ย Channel ด้วยนะคะ มาดูพร้อมกันเลยค่ะ สำหรับคันด้านข้างคันนี้นะคะ เป็นตัว Short Wheelbase นะคะ เป็นตัว สี่คูณสี่ นะคะราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ Bi-Turbo นะคะ แรงม้าจะอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้า ส่วนแรงบิดจะอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะคะ สำหรับด้านหน้านะคะ ตรงนี้นะคะ ตัวไฟหน้านะคะ จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ เป็นไฟหน้าขนาดใหญ่นะคะ และสำหรับตัวกระจังหน้าค่ะ ตัวกระจังหน้านะคะจะเป็นสีดำด้านนะคะ ในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ จะมีขนาดใหญ่นะคะ เป็นแบบรังผึ้งนะคะ ข้อดีของกระจังหน้าแบบใหญ่นะคะ จะช่วยระบายความร้อนนะคะ ได้เป็นอย่างดีเลย และสำหรับตัวช่องไฟตัดหมอกนะคะ อันนี้นะคะเรามีช่องมาให้นะคะ ลูกค้าสามารถอัปเกรดติดตั้งเพิ่มได้เลยนะคะ และหูลากจูงด้านล่างค่ะ ตรงนี้นะคะเราจะมีหูลากจูงนะคะ มาให้จากโรงงานนะคะสอง สองด้านเลยทางด้านซ้ายและด้านขวาเลยค่ะ มาที่ด้านข้างกันบ้างค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะขนาดคิ้วล้อโดยประมาณนะคะ ประมาณ สาม นิ้วนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ตัดกับสีตัวรถนะคะ และสำหรับตัวล้อนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นล้อกระทะนะคะ ขนาดอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ มาพร้อมกับยางนะคะ สเปคยาง สองห้าห้า ทับ เจ็ดสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ และตรงแก้มด้านข้างนะคะ จะมีสัญลักษณ์นะคะคำว่า Bi-Turbo อยู่ด้วยนะคะ และสำหรับตัว NextGen นะคะ ตัวกระจกมองข้างตัวนี้นะคะ จะมีไฟเลี้ยวนะคะ มาให้เลยพร้อมใช้งานเลย และอย่างที่นุ้ยแจ้งไปนะคะว่าตัวนี้นะคะเป็นกระบะแบบเรียบนะคะ ด้านหลังนะคะสำหรับเจ้าตัวพื้นกระบะของเขานะคะ จะเป็นแบบเรียบนะคะ แล้วก็สามารถเปิดออกได้นะคะ ทั้งสี่มุมนะคะ เดี๋ยวนุ้ยเปิดให้ดูนะคะ เปิดจากด้านข้างก่อนนะคะ แบบนี้ ใช้งานง่ายมากค่ะ อะ พอเราเปิดออกปุ๊บใช่ไหมคะ เวลาเราจะขนของหรือบรรทุกของนะคะ อันนี้จะยกขึ้นนะคะ ง่ายมากๆเลย และสำหรับช่วงล่างคันนี้นะคะ จะเป็นแบบวัดลิงก์นะคะ ข้อดีนะคะจะช่วยในเรื่องของ การเกาะถนนนะคะ และการทรงตัวนะคะที่ดีนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ระบบความปลอดภัยนะคะ มีมาให้ครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันล้อล็อกนะคะ เอ บี เอส นะคะ และระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี นะคะ พร้อมกับตัวระบบ ควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวนะคะ อี เอส พี นะคะ และระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะคะ ระบบ จะมีระบบช่วยออกตัวในทางลาดชันนะคะ แล้วก็ควบคุมความเร็วขณะลงเขาด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ และที่สำคัญเลยนะคะของ ฟอร์ด นะคะ จะมีระบบ อาร์ โอ เอ็ม นะคะ ป้องกันการพลิกคว่ำนะคะ อันนี้ข้อนี้ดีมากๆเลย อ่ะโอเคค่ะ นุ้ยพามาดูด้านนอกรอบๆแล้วนะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะพาไปดูด้านในกันต่อนะคะ ว่าตัวนี้นะคะ ด้านในหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันต่อนะคะ เริ่มจากตัวด้านข้างเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ กระจก รถนะคะ จะเป็นปรับไฟฟ้าแล้วนะคะ และสำหรับตัวไฟหน้านะคะ จะเป็นไฟหน้านะคะ เปิดปิดอัตโนมัติเช่นกันค่ะ มาที่ตัว พวงมาลัยนะคะสำหรับพวงมาลัยนะคะ จะเป็นดีไซน์ใหม่นะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ อันนี้สามารถควบคุมได้ทั้งจอกลางแล้วก็จอดิจิตอลเลยนะคะสำหรับตัวหน้าปัดนะคะ เราเป็นแบบใหม่นะคะ เป็นจอดิจิตอลขนาด แปด นิ้วนะคะ มาพร้อมกับตัวหน้าจอ Sync โฟร์ เอ นะคะ ขนาด สิบ นิ้วนะคะ ที่จอกลางนะคะ ข้อดีของตัวหน้าจอตัวนี้นะคะ นอกจากว่าจะเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วนะคะ ยังมีระบบ Ford Pass นะคะ อันนี้เป็นแอป เป็นแอปพลิเคชันนะคะ เวลาที่ลูกค้าออกรถไปนะคะ เราจะทำการติดตั้งแอปตัวนี้ให้กับลูกค้านะคะ แอปนี้สามารถ ค้นหารถได้นะคะ ว่ารถเราจอดอยู่ที่ไหนนะคะ แล้วก็ การสตาร์ทปลดล็อกรถนะคะ จากระยะไกลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็ได้เช่นกันค่ะ แล้วก็สามารถยังเข้าศูนย์บริการนะคะ โดยที่ไม่ต้องโทรนัดหมายเลย นัดผ่านแอปพลิเคชันได้เลย และสำหรับตัวด้านล่างตรงนี้นะคะ จะมีช่องต่อ ยู เอส บี นะคะมาให้นะคะ มีทั้งแบบ ยู เอส บี และก็ Type C ให้ด้วยเลย และสำหรับตัวนี้นะคะ จะเป็นเบรกมือแบบไฟฟ้านะคะ อันนี้จะเป็นโหมดการขับขี่นะคะ เป็นแบบ ขับสี่แบบพาร์ทไทม์นะคะ สามารถปรับได้นะคะว่าเป็น สอง เอช สี่ เอช หรือว่า สี่ แอล นะคะ และตัวเบาะนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าเกรดพรีเมียมนะคะ ข้อดีของเบาะผ้านะคะ จะช่วยระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ โอเคค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้าตัว Short Wheelbase คันนี้นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการเอ่อเอารถไปใช้งานไปบรรทุกนะคะ สามารถโทรติดต่อนุ้ยได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เก้า หก สอง หก เก้า เก้า สอง นะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะทิ้งเบอร์และ ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้ในคลิปด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ